สวัสดีครับ อยู่กับช่องนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 นะครับ วันนี้ทำงานแล้วนะครับ วันนี้ผม อ้าว ธงธงไปได้ถึงจอดนี่ เกิดอะไรขึ้นกับธงธงนะครับ วิ่งอยู่คันเดียวนะครับ เราไปดู เขาขุดข้างล่างกันแล้วนะครับ เมื่อวานก็ขุด โอ้ แดดร้อนครับ นี่จารย์โต จารย์โต โอ้ ขุดหิน ขุดขึ้นมาเกล็ด <laughs> อะไรวะเนี่ยจารย์เลย โอ้ ผมเดินไปทางไหน เดินไม่ได้เลย แหม มีแกล้งอีก ไอเราเดินไปไม่พ้น ครับ
เนี่ยน้ำไม่ซึม
อะไรนะ
นี่น้ำไม่ซึม
น้ำไม่ซึม
หมดเลย น้ำมันจะอยู่ตามนี้แล้วนี่
ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
เออ นี่ประมาณนี้แหละ น้ำอ่ะ บนมันดูดหมด น้ำมันปั๊มมามันอยู่ตามนี้เลย ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่นี่ไม่ค่อยดูด มันไม่ค่อยลงล่าง
แน่
ใช่อยู่ ซึมยากไง
ใช่ มันเป็นดินดานไง
เออ ดินดานมันซึมยากไง
ครับ
แข็งเลยว่ะ ปุ๊บเลย โอ้ ดินดานเร็วเนาะ
นั่นแหละ โอ้
2 เมตรเองถึงแล้วนี่ นี่ถึงแล้ว 3 เมตร 3 เมตร 40 นี่แหละ ประมาณนั้นเนาะ
ครับ ตัวเราก็เมตร 2 เมตร 3 เมตร 3 เมตรกว่านั่นแหละ
3 เมตร ประมาณ 3 เมตร 40 นี่ มากกว่า 50 นี่น้ำมันจะอยู่ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้แหละ
ช่วงประมาณ 2 เมตรกว่าเนาะ จะอยู่นั่นประมาณนั่นแหละ มันไม่แห้ง
เกาหลีก็ปูยางหมด ของพยางมาปูเลย ถ้าไม่ปูมันลงล่างหมดดินภูเขา ปูเต็มเลยแหละ
ใช่
แต่เขาว่างั้นแหละ เอายางมาปูเลย ปั๊มใส่
เก็บน้ำไว้เลี้ยงปลาบ่
เขารด ผักรดอะไรนะที่เกาหลีอ่ะเขาปลูกแต่ผักกินแต่ผักไม่ใช่เหมือนประเทศไทยอ่ะซื้อแต่เขา
อ๋อ นั่นแหละ ประเทศไทยเขารวยไง เกาหลีเขามันจนเขาต้องทำมาหากินเอาเอง
เขากินผักเยอะเขาไม่ได้กินข้าวเหมือนไทยนะ ข้าวกินน้อย ไทยพานกินแต่ข้าว
นี่
ขึ้นมาหวานเต็มบ้านเต็มเมือง
<laughs>
เขากินผักเยอะเขาเน้นผัก ปั่นหมดแล้ว ข้าว อืด
ครับ
อาจารย์นองก็รู้แล้ว
ผมไม่ได้ขับแมคโครขนาดเซียนขนาดนั้น
ฮะ
ผมไม่ได้ขับแมคโครเซียนขนาดนั้น
ก็ต้องรู้บ้างอะเนาะ
นี่ผมแค่พอจะ
รับอาจารย์น้องแล้วไม่ใช่เซียนก็ไม่เชื่อแล้ว
<laughs>
ใครจะเชื่อเนาะนั่นดินสวนไม่เคยเห็นยังโอ้เลย ยังร้องโอ้เลย
โอ้ นั่น
ว่าโอ้อาจารย์น้องเป็นทุกอย่างเลย
นี่ นั่น
ไหล เอาทอลง
เอาโทรลง โอ้เท่าแก หาแต่งานให้เลย โอ้ <laughs> ครับ
ทำงาน
ทำงานด้วยถ่ายด้วยครับ วันนี้สบายวันนี้สบาย
นู่นไปยกท่อลงนู่น
เฮ้ย เอาลงตรงไหนดีเนาะฝั่งนู้นมั่งเนี่ย
นี่เอาลงตรงนี้แหละแล้วจะเจาะปูนมานี่นี่
โอ้ตรงนี้ไม่ได้
โยกไปเทตรงนั้นด้วยเที่ยวนึงนั่นน่ะ ตรงมุมนั่นน่ะ
ใน
มุมนั่นน่ะเทตรงนั้นแล้วก็
อ๋อมุม
ปาดให้มันรถมันเข้ามาได้น่ะเห็นไหม ระวังท่อน้ำด้วยน่ะนะ
อ๋อทางลงนั่นนะ
นั่นแหละเทมุมนั้นแหละแล้วก็ปาด เดี๋ยวจะเอารถเทรลเลอร์เข้ามา ยกลงตรงนั้นแหละ เนี่ยข้างรถนั่นแหละ
เดี๋ยวเราก็จะเอาท่อ ลงจากรถก่อนนะครับเพราะเขาจะใส่โซลาร์เซลล์ ไม่รู้เขาจะเจาะมันต้องเจาะบาดาลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจาะตรงไหน ตาแกบอกว่าถมที่เสร็จก็ปลูกหญ้าเลยนะครับเอาไว้ให้วัวนี่ วันนี้โมโหครับเลยเผา
โอ้เผาฟางทิ้งเลย
ที่นาใช่
เออเคยสนใจบอกจานน้องนี่
<laughs>
เอาเลย ไม่สนใจหรอก
วันนี้ได้ทั้งงานได้ทั้งคลิปครับ
จานน้องนี่ได้คลิป
นี่เอา
ได้ไล่ท่าเลยเด้อ
ฮะ ไหนเก็บตรงไหน อ๋อเก็บคันหน้าคันสระนู่นนะ ครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บคันสะนะครับ เอ๊ะเก็บยังไงคันสะดันคันสะนะครับ เมื่อกี้ก็แวบๆเห็นอาจารย์ชูมานะ นั่นแหละรถแกนะครับ นู่น จอดอยู่หน้าซูเปอร์เกร คิดว่าแกจะมาช่วยขับรถไถ แกได้ไม่ได้มาช่วยขับรถไถนะ ในอาจารย์ชูเอา มาเปลี่ยนกันขับแล้ว ตอนนี้อาจารย์ชูขับอยู่นะครับ โอ้เขาไปเทอยู่ข้างบนนั่นนะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ไป คอยดันดินนะครับ อ๋อ ฝั่งนู้นเขาก็ สูบน้ำจับปลานะครับ นั่นนะครับ สูบน้ำ ผมก็ได้หยุดงานไปประมาณ 2-3 วันนี่แหละนะครับ 3 3 4 15 โอ้ เดี๋ยวเราต้องเอารถไถมาปาดทางให้เขาหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอารถไถนะครับ ปาดทางให้เขาหน่อย เพราะทางมัน โอ้ย ตะลุ่ม เราจะปล่อยให้เขาเทไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเทไม่ มันจะเทไปเกินนะครับ เพราะไอ้ตรงนี้เขาจะเททำทางนะครับ ทางเก่า จากทาง นั่นแหละ ประมาณล้อรถอาจารย์ชูนะครับ ใหญ่ มันจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเอารถไถไป ปาดทางให้เขาก่อน งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ